สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook นะครับพร้อมทั้ง ทีมงาน สิงห์บรรทุก ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุก รถหกล้อนะครับทุกชนิดเลยนะครับ สำหรับพิกัดอูเฮานะครับ อูเฮาก็ตั้งอยู่ ถนนปัทมานนท์นะครับบ้านหนองต่อ อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ถนนสาย214นะครับ ออกจากอำเภอ จตุมาทางอำเภอเกษตรวิสัย4 กิโลเมตรนะครับอยู่ฝั่งขวามือ ติดถนนใหญ่เลยนะครับหากันง่ายๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ ผมสิพา ทุกท่านนะครับมาเบิ่ง NPR 120 แรงนะครับ NPR 120 แรง เป็นดัมนะครับเป็นดัม โอ้เดียดซอง NPR 120 แรงเป็นดัมนะครับ เฟื่องไทยเอฟ เกียร์ล็อกกี้เอาไร เฟื่องไทยเอฟเกียร์ล็อกกี้นะครับ พวงมาลัยพาวเวอร์เบรกลมนะครับ พวงมาลัยพาวเวอร์เบรกลม เอาจอดแล้วที่นี่ <laughs> รถไหลนะครับรถไหลลืมห้องแล้ว นะเอาไหมนะครับ NPR 120 แรงนะครับ NPR 120 แรง ฝาขาวนะครับ เฟื่องถ่ายเอฟเกียร์ล็อกกี้ เบรกลมพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ พร้อมบรรทุกกันเลยนะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 395,000 บาทนะครับ 395,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชม รายละเอียดโดยรวมนะครับไปเบิ่งรายละเอียดโดยรวมของรถคันนี้กันนะครับ เบิ่งกับซี่เบิ่งช่วงล่างก่อนนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ล็อกกี้นะครับ เป็นเกียร์ล็อกกี้6เกียร์เดินหน้านะครับเป็นเกียร์ล็อกกี้6เกียร์เดินหน้า เจ็ดก็เกียร์ถอยนะครับ เป็นเกียร์ล็อกกี้ นี่คือพื้นของดำนะครับนี่คือพื้นของดำ ยางดี6เส้นนะครับ ยางดี6เส้น คัสซี่กะ บ่ผูบ่บวมนะครับไม่ผูไม่บวม นี่เบรกลมนะครับเบรกลม เป็นเบรกลมแล้ว สภาพภายในนะครับ ดูสภาพภายใน ภายในกับสภาพแบบนี้เลยนะครับ สภาพนี้เลย เครื่องดีนะครับรถคันนี้เครื่องดี ผมเคยขับไปฮอด ผมขับไปพะเยามาแล้วนะครับรถคันนี้ เครื่องดีมากเลยนะครับ ขามเขา3ลูก4ลูกสบายนะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับมาเบิ่งเครื่องกันบัดนี้ มาดูเครื่องกันหน่อย เป็นเครื่อง120แรงนะครับ แต่ว่ารหัสเครื่องนั่นเป็น CHG1 นะครับปกติแล้วกันรหัสเครื่อง CHG1 นะครับ มันจะเป็น130แรงนะครับ นี่นะครับ รหัสเครื่องนะครับ 4HG1 ปกติแล้ว 4HG1 มันจะเป็นเครื่อง130นะครับแต่ว่าตัวนี้มันหนังบ่มีโบนะครับ มันไม่มีเทอร์โบนะครับ แอร์ระบบครบนะครับแต่ ใส่งานบ่ได้ คอมแอร์ก็มีแผงก็มีนะครับ แต่ใส่งานบ่ได้เป็นพวงมาลัย power นะครับเป็นพวงมาลัย power เป็นเกียร์ใหญ่นะครับเป็นเกียร์ใหญ่ ใช้งานได้ปกตินะครับ เกียร์ใหญ่ เฟืองท้ายเอฟนะครับ เฟืองท้ายเอฟยางดี6เส้น เฟืองท้ายเอฟยางดี6เส้น มึงจะโชคหนาโลดนะครับ เบิ่งโชคหนา <laughs> กำกระบอกผมนะครับ คือรถเป็นแต่งมาพร้อมบรรทุกแล้วนะครับรถตัวนี้เป็นแต่งมาพร้อมบรรทุกแล้วนะครับ นี่ งามๆนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับพร้อมเอาไปบรรทุกเลย NPR 120 แรง สวยๆเลยนะครับ กระบะดำก็มีนะครับบิ๊กอัพดำก็มี เดี๋ยวมือรุ่นดี มาถ่ายวิดีโอลงให้เบิ่งกันนะครับ ส่วนของเบียร์คันนี้นะครับยังบ่ทันได้รีวิวจะเคลียร์อยู่นะครับ เดี๋ยวมือลังเดี๋ยวมาถ่ายลงกัน เช่นอยู่นี่ก็มี2ตัวอยู่นะครับ อยู่อูก็มีอยู่ อยู่อูก็เหลืออีกนะครับ นี่รถเชนที่อู่เรานะครับ นี่ฮีโน่ FC นะครับ ฮีโน่ FC เชน3 ตัน3 ปอก2 ชักนะครับฮีโน่ FC ว่าจะมารีวิวหลายมือแล้วรถคันนั้นบ่ทันได้รีวิวอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น115นะครับ115เชน2 ตันยูนิคนะครับ3 ปอก2 ชัก ตัวนั้นก็เป็นเฮียบ120นะครับ เฮียบ120เปลี่ยนหัวนะครับ มือเหนียวคันนี้ก่อน สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ NPR 120 แรงดัมนะครับ เครื่องดี กับสีสวย เฟืองท้ายเอฟ เบรกลม เกียร์ล็อกกี้6 เกียร์เดินหน้า พวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ 395,000 บาทนะครับ 395,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0913544524 นะครับ 0913544524 เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหน ที่อยากได้รูปเพิ่มเติมก็ทักไลน์เข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงได้ไว้ด้านล่างให้นะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้นำแน่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับบ่ว่าที่เป็นทาง Facebook นะครับช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ด แล้วก็ทางเพจนะครับ ทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ แล้วก็ทาง YouTube นี่นะครับ ซื้อขายรถบรรทุก by ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ซื้อขายรถบรรทุก by ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน สุดท้ายนะครับผมช่างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ มือหลัง เดี๋ยวสิเอาคันอื่นมารีวิวให้เบิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ